นี่คือสุดยอดนวัตกรรมจากการรับรองขององค์การNASA Fresh Air เครื่องสร้างอากาศบริสุทธิ์ที่ฆ่าเชื้อโรคได้ถึง 99.99% ด้วยระบบจัดการอากาศแบบ RCI ซึ่งเป็นระบบเดียวกับที่สร้างอากาศในยานอวกาศทำให้เกิดอากาศบริสุทธิ์ สะอาด ปลอดภัยอย่างสูงสุด ไม่มีการจับตัวของเชื้อโรคและฝุ่น น้ำหนักเบา สามารถพกพาไปได้ทุกที่
สวยเลย <laughs> สวยมาก
ครับ สวัสดีนะครับ ชื่อคุณไก่สมพรพิรินนะครับ จากร้าน The Lounge Hair Salon นะครับ นอกจากจะให้ความสำคัญในเรื่องของบริการแล้ว เรายังเน้นถึงความสำคัญในเรื่องของความสะอาด เพราะในร้านมักมีสารเคมีและก็ฝุ่นละออง ทางร้านจึงใช้เครื่องฟอกอากาศที่สามารถกำจัดเชื้อโรคได้ และกำจัดกลิ่นได้ด้วยครับ อยากจะฝากถึงร้านทำผมทั่วๆไปนะครับ อยากให้ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพของตนเอง แล้วก็ลูกค้าด้วยครับ
ค่ะก็สำหรับความรู้สึกพลอยนะคะ ทุกครั้งที่มาร้านพี่ไก่นะคะ ก็รู้สึกว่า เราอยากจะแบบมาทำตัวเองให้สวยแล้วก็ relax แล้วเนี่ยเวลาเดินเข้าร้านมาเนี่ยพลอยรู้สึกได้ว่าบรรยากาศร้านเนี่ยสบายแล้วก็แบบ ลมหายใจที่สูดเข้าไปรู้สึกแบบ สะอาดปลอดโปร่งอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าส่วนมากร้านทำผมที่เข้าไปนั้นเนี่ยพลอยมักจะไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันจะมีกลิ่นแบบพวกสารเคมีกลิ่นยาย้อมผมอะไรเงี้ยค่ะแต่ร้านพี่ไก่นี่เข้ามานี่แบบไม่ได้กลิ่นอะไรพวกนี้เลยแล้วก็เข้ามารู้สึก relax แล้วก็สบายมากค่ะ
แอร์เครื่องสร้างอากาศบริสุทธิ์ที่ฆ่าเชื้อโรคได้ถึง 99.99%